มอดไม้หมอนช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
ศักดิ์สยามกรุ๊ป ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตราพลอยเกษตร และตราสิงโตสยาม 2007
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านนะครับพบกับผมนายสิริไพบูลย์นุสิริหารนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการมอดไม้หมอนนะครับซึ่งสัปดาห์นี้และอาทิตย์นี้นะครับคุณต้นติดภารกิจในเรื่องของการกระจายสินค้านะครับของกรมส่งเสริมสหกรณ์เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือการปฏิบัติหน้าที่อีกส่วนหนึ่งนะครับของมอดนะฮะหลังจากนั้นก็มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะข่าวนะครับการพูดคุยในเรื่องของการเกษตรปัญหาต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรในขบวนการสหกรณ์ที่ประสบปัญหาต่างๆเราได้มาพูดคุยในรายการนะครับแล้วจากต่อจากเมื่อวานนะฮะที่เราได้พูดคุยในเรื่องปัญหาของเกษตรกรในส่วนหลักๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องของน้ำนะครับซึ่งผลกระทบที่เจอก็คือภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า ในส่วนของภัยแล้งนั้นนะครับภาคอีสานนี่จะเจอ สาหัสสากรรจ์นะครับนอกจากในเรื่องของผลแล้งนะครับไม่เพียงพอเท่านั้นนะครับการแล้งซ้ำซากนะครับท่านผู้ชมแล้งซ้ำซากแล้วก็มาเจอโรคภัยอีกนะฮะนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับบางโรคเนี่ยนะฮะ โรคต่อพืชเนี่ยมา ในช่วงของฤดูภัยแล้งนะครับก็อย่างเช่นกรณีมันสำปะหลังนะฮะจะเจอในปัญหาเหล่านี้มากนะครับก็คือปัญหาเพลี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านะปัจจุบันนะครับภัยแล้งถ้ามามากมายนะครับแล้วก็ทิ้งช่วงได้ยาวเนี่ยนะครับก็จะเกิดปัญหากับเกษตรกรในผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อในลำดับวันนี้นะครับต่อไปเนี่ยเราจะได้พูดคุยกับในส่วนหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่มีส่วนได้ช่วยเหลือเกษตรกรมา ต่อเนื่องนะฮะและเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราก็จะประสบเป็นเห็นกันอยู่โดยตลอดว่าเมื่อเกษตรกรประสบปัญหาในส่วนของฝนหลวงเนี่ยฮะก็จะเข้ามาช่วยโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนเหล่านี้นะครับเราจะพูดคุยกับท่านสุรศรีกิติมณฑลนะครับรองอธิบดีกรมฝนหลวงนะครับและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับรักษาการแทนอธิบดีนะครับอยู่ในสายกับเราสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านอยากให้พูดถึงบทบาทหน้าที่หลักของในส่วนของกรมฝนหลวงหน่อยครับท่านครับ
ในส่วนของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรตามที่ทราบโดยทั่วกันไปแล้วนะครับ ก็คือกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ย จะดำเนินการในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงให้ในช่วงฤดูแล้ง แล้วก็ในช่วงฝนทิ้งช่วงในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็เป็นการที่จะดูแลในเรื่องของการเพิ่มความชื้นให้กับพื้นที่ป่าใน
ครับ
พื้นที่ป่าในการที่จะรักษาในเรื่องของควบคุมไฟป่าและปัญหาหมอกควันในลักษณะนั้นด้วยนะครับ
ครับ ครับ ฮะแล้วภารกิจหน้าที่หลักๆนอกเหนือจากนี้เนี่ยระหว่างที่ ในส่วนต่างๆแล้วในส่วนของต่างๆส่วนไหนมั่งที่เราได้เข้าไปช่วยฮะ นอกจากภัยแล้ง
ณขณะ นี้นะครับเรียนอย่างนี้นะครับว่าในปี 2557 เนี่ยเราก็ได้ติดตามสถานการณ์ไม่ว่าในเรื่องของภัยแล้งหรือไฟป่าปัญหาหมอกควันอะไรเนี้ยนะครับเราก็ได้มีการเปิดปฏิบัติการในลักษณะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วเนี่ยตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์เป็นต้นมาอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีการที่จะเปิดศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยที่เรามีทั้งหมด 5 ศูนย์ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ศูนย์ภาคเหนือก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ศูนย์ภาคกลางก็อยู่ที่นครสวรรค์และศูนย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้อยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ศูนย์ภาคตะวันออกอยู่ที่จังหวัดระยองและศูนย์ภาคใต้อยู่ที่สุราษฎร์ธานี
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราเริ่มเปิดตั้งแต่ 1 มีนาเป็นต้นมาแล้วนะครับ
ครับ
ในการที่จะไปปฏิบัติการในเรื่องของฝนหลวงนะครับ
ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราต้องติดตามในเรื่องของสภาพอากาศนะครับว่าในเรื่องของความเหมาะสมของสภาพอากาศเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะปฏิบัติการได้มากน้อยเพียงไรนะครับตรงนี้นะครับเพราะเราในการปฏิบัติการฝนเนี่ยนะครับเราต้องดูในเงื่อนไขในเรื่องของสภาพอากาศด้วย
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันในเรื่องของสภาพการใช้พื้นที่ก็คือในเรื่องของ ช่วงของการเพาะปลูกในลักษณะนี้นะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าในสภาพพื้นที่การเพาะปลูกณขณะนี้นะครับว่า สภาพการเพาะปลูกเป็นอย่างไรเพราะว่า พืชบางชนิดณขณะนี้เนี่ยอาจจะไม่มีความต้องการใช้น้ำในเรื่องของการเก็บเพราะอยู่ในช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยว
ครับ
ในลักษณะนั้นก็มันคงไม่ต้องการใช้น้ำแล้วก็จะมีพืชอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ ในลักษณะที่มีความต้องการใช้น้ำตรงนี้นะครับเราก็ต้องเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาประกอบกันในการพิจารณาที่จะขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปทำให้พื้นที่ที่มีความต้องการใช้น้ำเนี่ยอาจเป็นพื้นที่เล็กๆอยู่ในขณะเดียวกันเนี่ยพื้นที่บริเวณรอบโดยรอบหรือบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเป็นอยู่ใน
ครับ ครับ
ช่วงที่ไม่ต้องการใช้น้ำตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำแล้วมันอาจจะเกิดผลกระทบทำให้เกิดความเสียหายได้ในลักษณะนั้นนะครับ
ครับครับท่านครับในส่วนของกรมฝนหลวงเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นในส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญกับ การพึ่งพาของเกษตรกรในส่วนมากในเมื่อเกษตรกรเมื่อเจอภัยแล้งมากๆหรือแล้งอย่างต่อเนื่องแล้งซ้ำซากเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเจอฝนหลวงเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าน้ำเนี่ยประทานมาจากฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากถามถึงท่านว่าไอ้ที่มาของกรมฝนหลวงนี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ที่มาของกรมฝนหลวงหมายความว่าไงครับที่มาของกรมฝน
ก็หมายความว่าการตั้งกรมยังไงอะไรยังไงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
อ๋อ เรียนอย่างนี้นะครับว่าที่มาของกรมฝนหลวงเนี่ยเดิมทีเลยลำดับแรกเลยนะครับว่า
ฮะ ฮะ
เริ่มมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่เสด็จพระราชดำเนินไปทางพื้นที่ภาคอีสาน
ครับ
ในปี 2498 ในช่วงนั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยเห็นว่ามันในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยก็จะเกิดในลักษณะที่แล้งซ้ำซาก
ครับ
แล้วบางช่วงเกิดในเรื่องของอุทกภัยในลักษณะนั้นนะครับแต่เห็นว่ามีเมฆในลักษณะนี้นะครับแต่ทำไมฝนถึงไม่ตกมา
ฮะ
ก็เป็นจุดเริ่มที่พระองค์ท่านเนี่ยนะครับพระราชทานให้ได้มีการดำเนินการในเรื่องของการวิจัยในลักษณะนี้เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็จนประสบความสำเร็จในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวง
ครับ
นะครับเราก็มีการตั้งสำนักงานฝนหลวงขึ้นมาเป็นลำดับแรกในภายใต้ สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนเราเห็นว่าไองานปฏิบัติการในเรื่องของการฝนหลวงตรงนี้เนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญมากต่อพี่น้องเกษตรกรชาวไทยตรงนี้นะครับก็เลยมีการยกระดับทางกระทรวงเกษตรก็เลยมีการยกระดับฐานะจากเป็นสำนักงาน
ฮะ
เป็นแค่ระดับสำนักงานเนี่ยกลายมาเป็นกรมนะครับในปี 2555 เป็นต้นมานะครับ
ครับครับ
ณขณะนี้เนี่ยก็คือกรมได้มีการก่อตั้งมาเป็นเวลา1 ปีเศษนะครับ
ครับ
ซึ่งการที่เป็นกรมแล้วเนี่ยในเรื่องของในแง่ของการบริหารจัดการเนี่ยก็จะเกิดความคล่องตัวและก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะทำงานได้เต็มศักยภาพมากขึ้นนะครับในการที่เราจะดูว่าจะทำยังไงให้มีการ
ครับ
ปฏิบัติการในลักษณะนี้ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดตรงนี้นะครับก็ดำเนินการด้วยยุทธศาสตร์ของกรมที่กำหนดขึ้นมานะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของตัวโครงสร้างของกรมที่ควรที่จะเป็นนะครับที่จะปฏิบัติการให้เต็มศักยภาพได้นะครับ
ครับครับ
ณขณะนี้อย่างที่เรียนนะครับว่าเรามี5ศูนย์อยู่ทั่วประเทศในขณะเดียวกันเนี่ยศูนย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ประสบปัญหา เกษตรกรส่วนใหญ่ พื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานก็เป็นพื้นที่อาศัยน้ำฝนเป็นหลักในการดำเนินการในด้านการเกษตรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเราก็จะมีศูนย์ตั้งอยู่ที่ขอนแก่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ควรที่อาจจะต้องเราก็มากำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าเราควรที่ขยาย
ครับ
ศูนย์เพิ่มขึ้นนะครับอาจจะให้มันครอบคลุมเพื่อการปฏิบัติงานเนี่ยจะได้มีความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพมากขึ้นอาจจะต้องมีการเพิ่มศูนย์ปฏิบัติการขึ้นมาเพิ่มเติมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในลักษณะนี้ครับ
ครับแล้วยุทธศาสตร์ของกรมล่ะฮะในความมุ่งมั่นที่จะสานโครงการให้ประสบความสำเร็จณปีนี้คืออะไรบ้างครับ
สำหรับยุทธศาสตร์ของกรมเนี่ยนะครับเราจะมีอยู่3ยุทธศาสตร์หลักนะครับก็คือยุทธศาสตร์แรกก็คือในเรื่องของ การดัดแปลงการปฏิบัติการฝนหลวงและการ ดัดแปลงสภาพอากาศเพื่อการปฏิบัติการฝนหลวงและการป้องกันภัยพิบัติต่างๆภัยพิบัติก็คือในแง่ของในเรื่องของพายุฤดูแล้งอย่างเช่นในเรื่องของ ช่วง พายุฤดูแล้งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพายุลูกเห็บในลักษณะนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องเราก็จะเป็นในเรื่องของการยับยั้งพายุลูกเห็บนะครับแล้วก็ภัยพิบัติในเรื่องของไฟป่าและหมอกควันนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงให้พื้นที่การเกษตรแล้วก็ในเรื่องของการเติมน้ำในเขื่อนในลักษณะนั้นนะครับก็เป็นยุทธศาสตร์แรกของกรมเราที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ
ยุทธศาสตร์ที่2ก็เป็นในเรื่องของการที่ทำอย่างไรที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการดัดแปลงสภาพอากาศก็คือการปฏิบัติการฝนหลวงของเราเนี่ยนะครับทำยังไงที่มันจะต้องมีการวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นนะครับว่าทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นและให้มีความเหมาะสมมากขึ้น
ครับ
มันก็จะเป็นในเรื่องในแง่ของการดำเนินการในเรื่องของการวิจัยและก็ในเรื่องของโครงการความร่วมมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกันนะครับอย่างเช่นกองทัพอากาศหรือในเรื่องของกรมชลประทานในเรื่องของกรมส่งเสริมการเกษตร
ครับ
หรือจะเป็นในแง่ของหน่วยงานการศึกษานะครับในทางด้านวิชาการเช่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยต่างๆที่เราจะมีความร่วมมือกันรวมทั้ง
ครับ
ความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับในการที่จะแลกเปลี่ยน ข้อมูลในแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวิชาการที่จะมาพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
อีกยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการการบินเพราะว่าเรากรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยเรามีเครื่องบินเป็นของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราบริหารจัดการในเรื่องของการบินเนี่ย เราก็ใช้ เครื่องบินของเราในการบริหารจัดการในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยเป็นลำดับแรกอยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในภารกิจอื่นๆที่เราจะทำนะครับในเรื่องของความร่วมมืออย่างที่เรียนนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการที่จะบินสำรวจข้อมูลอย่างเช่นนะขณะนี้เนี่ยทางกรมชลประทานมีการที่วางแผนร่วมกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรประกาศไปแล้วว่าในพื้นที่ไหนที่จะดำเนินการในเรื่องของการเพาะปลูกเป็นอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของนาปรังในลักษณะนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางกรมชลประทานก็มี ในการวิเคราะห์ว่าปริมาณน้ำที่มีอยู่ณขณะนี้เนี่ยในเรื่องของนาปรังรอบสองเนี่ยควรจะต้องให้งดเพราะว่าปริมาณน้ำในเขื่อนที่จะ สนับสนุนให้ได้เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในลักษณะนั้นก็จะมีการงดไปอะไรในลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นภารกิจเราที่เราจะไปเชื่อมโยงได้ก็คือเราบริการในเรื่องของการบินให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในลักษณะนี้อย่างเช่นทางกรมส่งเสริมการเกษตรหรือกรมชลประทานอาจจะขอความร่วมมือกับเราที่จะขึ้นบินสำรวจว่าพื้นที่
ครับ
ดำเนินการการเพาะปลูกเป็นอย่างไรเป็นไปตามแผนหรือไม่พื้นที่ไหนที่นอกแผนหรืออะไรอย่างนี้ในกรณีอย่างนี้ครับแล้วก็หรือจะเป็นทางกรมประมงที่จะขอความร่วมมือกับเราในการที่จะบินสำรวจน่านน้ำ
ครับ
ว่ามีการที่ในช่วงนี้เป็นฤดูปิดอ่าวในลักษณะอย่างนั้นนะครับว่ามีใครเข้ามาลักลอบ ในการ ทำการประมงหรือเปล่าในลักษณะประมาณแบบนี้ครับ
ครับ ครับครับก็ขอบพระคุณท่านสุรศรีพักกันสักครู่นะครับยังอยู่ในสายกับเราเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะครับท่านสุรศรีครับ
ครับผมครับ
ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับครับ
มอดไม้หมอนช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
วีโก้เทค ทนทาน คุ้มค่า กล้ารับประกัน บริษัท ซาโก ประเทศไทย จำกัด
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการในรายการมอดไม้หมอนนะครับซึ่งเรายังพูดคุยกับท่านสุรศรีกิติมณฑลนะครับซึ่งท่านครับในบทบาทของการปฏิบัติงานตามแผนและยุทธศาสตร์เนี่ยในสำนักกรมฝนหลวงเนี่ยมีความรู้สึกว่าหนักอกหนักใจอะไรบ้างไหมครับ
คือเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของความหนักอกหนักใจไหมเรา ข้าราชการของเรานะครับเราร่วมกันคิดที่จะดำเนินการตามยุทธศาสตร์เราร่วมกันคิดในเรื่องของจัดทำยุทธศาสตร์ขึ้นมา
ฮะ ครับ
โดยการเอา คนเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ
ฮะ
คนเป็นศูนย์กลางก็คือว่าเอาในแง่ของประโยชน์ที่จะต้องได้รับเนี่ยคือมองที่คนก็คือตัวเกษตรกรเป็นหลักนะครับที่จะคิดในเรื่องของยุทธศาสตร์นี้ขึ้นมาในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มองว่าการที่ยุทธศาสตร์นี้จะขับเคลื่อนได้ดี
ฮะ
มันก็ต้องเป็นในสิ่งที่มาจาก เจ้าหน้าที่ของเราเองเพราะนั้นก็คือเป็นคนเหมือนกันใช่ไหมครับในเจ้าหน้าที่ของเราเองเนี่ยเอามาเป็นศูนย์กลางในการที่ร่วมกันคิดที่จะร่วมกัน
ครับ
พิจารณาในเรื่องของยุทธศาสตร์ตรงนี้มาเพื่อที่เรา เห็นพ้องต้องกันแล้วก็มองไปที่เกษตรกรเป็นหลักตรงนั้นเนี่ยในการที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เนี่ยก็
ครับ
เริ่มมาจากด้วยความเข้าใจเป็นพื้นฐานของเราเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องการขับเคลื่อนเนี่ยคงไม่ยาก
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเราก็มีการในเรื่องของการพัฒนาในตัว เอาเกษตรกรนะครับโดยผู้นำตรงนี้นะครับมาเป็นในเรื่องของพัฒนาเป็นอาสาสมัครชลประทานตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ
ครับ
เอาอาสาสมัครชลประทานเนี่ยก็จะมา ร่วมมือกับเราแล้วก็ช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างมากนะครับในพื้นที่เพราะว่าตัวอาสาสมัครชลประทานเนี่ยก็สามารถที่จะ ในลักษณะที่เราสอบถามข้อมูลในพื้นที่ว่าเป็นอย่างไรแล้วอาสาสมัครชลประทานเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนให้เราได้นะครับว่า เกษตรกร ในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมีความจำเป็นต้องการที่จะขอฝนอย่างไรอาสาสมัครชลประทานก็สามารถที่จะเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมโยงให้กับเราได้ในลักษณะนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับเราก็ต้องการรู้ว่าสภาพเงื่อนไขในพื้นที่เนี่ย เกษตรกรมีการเพาะปลูกเป็นอย่างไรมีความจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำหรือไม่ใช้น้ำในลักษณะนั้นด้วยในพื้นที่รอบๆบริเวณเหล่านั้น ในขณะเดียวกันเนี่ยกรณีที่เราไปทำแล้วฝนที่ตกลงไปคือเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในลักษณะเป็นเรดาร์ในการตรวจจับวัดในเรื่องของ
ครับ
ปริมาณฝนที่เรา ไปดำเนินการทำตรงนี้เนี่ยแล้วปริมาณฝนตกมามากน้อยขนาดไหนตรงนี้เนี่ยเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือของเราอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะใช้ในลักษณะที่ให้อาสาสมัครฝนหลวงนะครับที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยช่วยที่จะตรวจสอบเช็คให้เราอีกรอบหนึ่งจากการที่เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นถามในเรื่องของความหนักใจเนี่ย เราคงไม่หนักใจอะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือเราอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าเราต้องการปฏิบัติการตรงนี้เนี่ยให้เต็มศักยภาพเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่เรียนอย่างหนึ่งครับในสิ่งที่ควรที่จะทราบอย่างหนึ่งประเด็นหนึ่งก็คือว่าโดยหลักแล้วเนี่ยการดำเนินการเพาะปลูกเนี่ย เราจะต้องมองในเรื่องของการใช้น้ำจากผิวดินเป็นหลักก่อนในเรื่องการวางแผนการเพาะปลูกของเรา
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าน้ำผิวดินก็คือน้ำจากชลประทานจากเขื่อนจากอ่างเก็บน้ำและก็จากน้ำลำคลองหรือในบ่อ
ครับ
ในสระอะไรที่เราเก็บเอาไว้ในลักษณะนั้นเนี่ยการ วางแผนเนี่ยควรที่จะดำเนินการมาจากเริ่มแรกจากน้ำผิวดินก่อน
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าในเรื่องของน้ำจากฟ้าเนี่ยอย่างที่เรียนครับว่า เราไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือจะไปทำได้ทุกวันโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งตามที่เรียนนะครับว่าเพราะว่ามันจะติดในเงื่อนไขของ
ครับ
สภาพความชื้นหลายๆอย่างในเรื่องของสภาพ ความชื้นของสัมผัสในอากาศ
สภาพอากาศสัมผัสอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับในลักษณะนี้ครับว่าสภาพความชื้นมันไม่เพียงพอ
ครับ ครับ
แต่เพราะแล้วถ้าสมมติในเรื่องของเงื่อนไขของสภาพอากาศในลักษณะนี้เนี่ยถ้ามันไม่เหมาะสมเราขึ้นไปทำยังไงความสำเร็จเนี่ยมันก็โอกาสค่อนข้างน้อยมันก็จะ เราก็จะสิ้นเปลืองงบประมาณฟรีๆในลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
ครับ ทราบมา ทางรายการเราทราบมาว่าท่านเนี่ยในส่วนเหล่านี้นะครับในส่วนของกรมฝนหลวงได้มีนวัตกรรมใหม่ๆของฝนหลวงขึ้นมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งนี่คืออะไรครับ
นวัตกรรมใหม่ๆเราก็มีโครงการร่วมของงานวิจัยนะครับกับทางกองทัพอากาศส่วนหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับ
เช่นในลักษณะในเรื่องของการใช้จากการที่จะเป็นในลักษณะเป็นโปรยสารฝนหลวงในการปฏิบัติการฝนหลวงก็เป็นนวัตกรรมนะตอนนี้เนี่ยกำลังดูในลักษณะที่เป็นพลุนะครับที่เป็นพลุสารดูดความชื้นที่ ยิงเข้าไปในเมฆแทนที่จะไปใช้วิธีการโปรยสาร
ครับ
ฝนหลวงในลักษณะนั้นนะครับ
ฮะ
แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆหลายๆเรื่องนะครับที่เรากำลังคิดที่จะดำเนินการนะครับกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าจะไปดำเนินการวิจัยที่จะมาใช้ในการพัฒนาทำให้เกิดประสิทธิภาพในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงตรงนี้ให้มากขึ้นอีกนะครับ
ครับ
อย่างที่เรียนนะครับเพราะว่าเรามียุทธศาสตร์คือยุทธศาสตร์หนึ่งเลยเพราะว่าเราเห็นความสำคัญในเรื่องของการพัฒนางานด้านวิจัยด้านอะไรตรงนี้นะนวัตกรรมตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเราก็เลยกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ขึ้น มายุทธศาสตร์หนึ่งอย่างที่เรียนนะครับในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการดัดแปลงสภาพอากาศก็เป็นงานวิจัยที่เราจะทำตรงนี้ครับ
ครับ ครับอยากให้ท่านฝากถึงกับเกษตรกรฮะว่าการเข้าถึงสำนักฝนหลวงเนี่ยจะเข้าในทางทิศทางไหนบ้างครับอย่างแนะนำเกษตรกรเมื่อมีประสบปัญหากับภัยแล้งครับ
ครับเรียนอย่างนี้นะครับว่าทางท่านเกษตรกรนะครับท่านสามารถที่จะติดต่อขอการสนับสนุนในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงตรงนี้ได้หนึ่งโดยที่เป็น ที่ท่านสามารถติดต่อกับอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่ของท่านได้เลย
ครับ
นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยท่านอาจจะติดต่อไม่รู้จะไปติดต่อกับใครหรือท่านไม่ทราบตัวอาสาสมัครฝนหลวงท่านติดต่อกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านได้ในลักษณะนั้นนะครับท่านก็ติดต่อให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงมาหาเราได้นะครับ
ครับ
หรือท่านจะติดต่อกับทางเกษตรจังหวัดทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัด
ครับ
นะครับในลักษณะนั้นนะครับหรือติดต่อทางผ่านทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเลยนะครับหรือติดต่อเข้ามาทางกระทรวงเกษตรมีหลากหลายช่องทางนะครับในลักษณะนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับท่านสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาดูตามที่เรียนนะครับว่าท่านติดต่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูนะครับว่าเอ๊ะท่านอยู่ตรงไหนในพื้นที่ไหน
ครับ
นะครับในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยในบริเวณรอบๆเนี่ย ถ้าเราไปทำแล้วมันจะเกิดผลกระทบหรือไม่ถ้าไม่เกิดผลกระทบอะไรยังไงในตรงนี้เนี่ยและเงื่อนไขของสภาพอากาศมีความเหมาะสมเนี่ย เราจะปฏิบัติให้ทันทีนะครับเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะปฏิบัติงานเต็มที่อยู่แล้วนะครับเรามีการติดตามสภาพอากาศเนี่ยเป็นรายวันเป็นรายสัปดาห์แล้วทุกรายวันเนี่ยตอนเช้านะครับเราก็ต้องมาติดตามสภาพอากาศด้วยเครื่องมือของเราที่เรามีการตรวจสภาพอากาศชั้นบนตรงนี้นะครับมาทำการวิเคราะห์ประมาณ 8 โมงเช้าเนี่ยเราจะวิเคราะห์เรียบร้อยนะครับในลักษณะนั้นนะครับนักวิชาการของเราก็จะดูพร้อมกับนักบินที่จะมากำหนดทิศทางว่าเอ๊ะบริเวณจุดไหนแล้วก็เป็นบริเวณที่เกษตรกรร้องขอหรือไม่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่าถึงแม้เกษตรกรไม่ได้ร้องขอแต่เรามีข้อมูลนะครับในเรื่องของความแห้งแล้งในเรื่องอะไรตรงนี้อยู่แล้วแล้วมันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถปฏิบัติการได้ตามสภาพเงื่อนไขของอากาศที่เราติดตามในช่วงเช้าตรงนี้นะครับเราก็จะปฏิบัติการทันทีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอย่างที่เรียนนะครับว่าทุกศูนย์ทั้ง5ศูนย์ทั่วประเทศตอนนี้เนี่ยเรา
ครับ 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 ครับ
standby เตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติการอยู่แล้ว
ครับ
อย่างที่เรียนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ใช้เป็นลักษณะหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วแต่ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราไปทำได้นะตอนนั้นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่านะครับ
ฮะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการบริเวณทางอุทัยธานีทางชัยนาทนครสวรรค์แล้วก็ทางพื้นที่ภาคเหนือก็จะเป็นในส่วนของลำปางแพร่ในแถบนั้นนะครับที่เรา
ครับ
ไปทำไปขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงช่วงชิงในช่วงที่อากาศมันมีความเหมาะสมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับประมาณสัก
ครับ
4-5 วันซึ่งเราขึ้นไปปฏิบัติการเราไปทำตรงนั้นเนี่ยก็ได้ฝนมาในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ ครับครับทางรายการก็ขอกราบขอบคุณท่านสุรศรีกิติมณฑลนะฮะรองอธิบดีกรมฝนหลวงนะครับรักษาการแทนอธิบดีนะครับก็ขอกราบขอบคุณท่านนะครับที่มาให้ความกระจ่างแล้วก็ให้ประชาชนได้รู้ช่องทางต่างๆที่จะเข้าถึงกรมฝนหลวงนะครับกราบขอบคุณนะครับท่าน
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือ ยุทธศาสตร์ในการปฏิบัติงานของกรมฝนหลวงนะครับซึ่ง จะสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรได้อย่างไรในเรื่องของปัจจุบันที่จะมีปัญหาในเรื่องของผลกระทบในภัยแล้งนะครับและวันนี้เวลาหมดนะครับขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ